สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ของ ไอ โอ เอส ที นะครับแล้วก็ผมจะมาดูกราฟของ เอ ดี เอ นะครับผมในแบบสั้นๆนะครับผมที่พอเข้าใจได้นะครับนะครับผมแต่อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าลงใน TikTok นะครับคลิปไม่เกินสามนาทีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูของ เอ ดี เอ นะครับตอนนี้ตลาดลบอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นธรรมดาที่ เรามาไล่ราคาตอนที่หอกข่าวพร้อมข่าวเราก็ต้องไปพร้อมราคาค่ะราคาที่มันจะขึ้นไปเช่นการอัปเดตต่างๆนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องยอมรับนะครับแต่คนที่ลงทุนมานานแล้วเขาคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วว่าว่ามันต้องเจอลักษณะแบบนี้ทีนี้เขาเขาเข้ามาขายให้คุณนะครับผมดังนั้นแล้วเราก็ต้องดอยต่อไปแต่ถามว่ามันไม่ใช่ความผิดนะครับแต่ความผิดตรงที่ว่าต่อไปนี้เราจะแก้ไขยังไงนะครับเราจะตั๋วไหมหรือว่าเราจะซื้อครั้งแรกเพราะว่าอะไรนะครับผมซื้อครั้งแรกเพราะว่าอยากคิดว่าจะไปหนึ่งร้อยยี่สิบตามที่ข่าวมันออกเมื่อไหร่ข่าวที่ออกดันมาไปหนึ่งร้อยยี่สิบหรือราคาอ่าสองร้อย สามร้อยก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็นจิตวิทยาที่เขาดันราคาขึ้นมาเข้าสิบ เก้าสิบห้าหรือว่าร้อยหนึ่งเพื่อทำให้คนขายของออกมาตอนที่ราคา เจ็ดสิบ แปดสิบ บาทนะครับผมแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมานะครับอาจจะ ขึ้นได้แรงเช่นกันนะครับแต่ผมพูดในแง่ที่แบบถ้าเกิดกรณีที่มันลงหนักจริงๆตามกราฟนะครับก็จะอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนกราฟ day นะครับ อยู่แนวนี้นะครับเพื่อนหนักสุดตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆกราฟแนวนี้จะเป็นกราฟราคาประมาณห้าสิบห้าบาทนะครับนี่คือ ต้องหนักสุดแล้วคือกราฟ week ลงนะครับผมน่าจะเป็นลักษณะโซนนี้นะครับผมประมาณสัก ให้น้ำหนักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากความรู้สึกนะครับจากความรู้สึกนะครับเพื่อนๆจากความรู้สึกจากประสบการณ์นะครับแต่ก็ใช่ว่าจะถูกนะครับแต่เพื่อนๆก็การเงินไว้นะครับอยู่โซนนี้นะครับแนวนี้นะครับผมถ้าเกิดหลุดนะครับก็จะมาเล่นอยู่ในโซนนี้แน่นอนนะครับแถวแถวเจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทก็จะเป็นลักษณะของวันก่อนหน้านี้ที่บิตคอยน์ร่วงมา สี่หมื่นสองพัน นะครับลงมาแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมเจ็ดสิบบาทโซนนี้นะครับโซนก่อตัวนะครับนี่คือโซนนี้เลยนะครับแล้วรับใหญ่ก็จะเป็นห้าสิบเจ็ดบาทจุดหกศูนย์จุดห้าเก้านะครับจะเป็นลักษณะโซนนี้นะครับ ก็จะ sideway อยู่สักพักหนึ่งนะครับผมสักพักใหญ่นะครับแล้วก็รอจนกว่ากราฟ week sideway ออกข้างนะครับแล้วก็เส้น stochastic ของกราฟบิตคอยน์ที่ผมเคยทำในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ให้ลงมาระดับล่างแล้วถึงจะขึ้นยาวต่อจากนี้ไปนะครับแต่ เอ เอ ก็ขึ้นได้ด้วยตัวเองนะครับผมไม่จำเป็นว่าบิตคอยน์จะขึ้นจะลงนะครับก่อนหน้านี้ก็ขึ้นได้ด้วยตัวเองแต่เมื่อสักพักเขาทยอยรินขายหรือเทของออกมานะครับเขาอาจจะเปิดฟังสถานะสถานะ short sell นะครับผมเรียกว่าออกข่าวร้ายนิดหน่อยนะครับแล้วก็ให้ราคาลงมาเมาที่ติดอยู่ประมาณสักเก้าห้า เก้าหกนะครับเก้าสิบบาทก็ขายขายลงทุนไปหมื่นหนึ่งเหลือประมาณสัก เจ็ดพัน ยอมขาดทุน สามพัน แล้วก็กระโดดไปที่ตัวเขียวสุดท้ายก็แดงตัวเขียวอีกแล้วก็มาเข้า เอ ดี เอ เอ ดี เอ อีกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำกราฟอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับคอมเมนต์ไว้นะครับใต้คลิปนะครับผมเองก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์ไม่ใช่นักที่เก่งกราฟแต่ก็เราดูกราฟเป็นแนวทางจะได้เข้าออกและอย่างได้อย่างแม่นยำนะครับผมก็ตอนนี้นะครับแนวรับอยู่ประมาณสักรับอยู่ประมาณสักแปดสิบ เก้าสิบหกนะครับอยู่ประมาณโซนนี้เลยครับที่ trend line ที่ผมตีไว้นะครับอยู่โซนนี้นะครับถ้าเกิดยึกยักยักอยู่แบบนี้นะครับถ้าหลุดตัวนี้ก็จะลงมาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่โอเคถ้าเกิดมีปัจจัยก็ขอให้ราคามันดันขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้มันก็มีฝั่งที่ short sell เช่นกันนะครับเพื่อนนะ short sell หมายว่าแทงลงนะครับนั่นหมายความว่าต่อจากนี้ไปหนึ่งสัปดาห์ลงลงลงมันก็จะลงมานะครับแล้วก็เขาก็ปิดปิดกำไรตอนที่เขาแทงลงมานะครับแทงลงมานะครับปิดกำไร ปิดกำไรตัวนี้แล้วก็กดสถานะเปิดสถานะแทงขึ้นต่อนะครับเล่นอยู่แบบนี้ครับเมื่อทะลุแบบนี้ก็เปิด follow buy นะครับผมแล้วก็บางคนไม่ sell แนวต้านแล้วครับเพราะว่ามันหลุดหลุดขึ้นไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็หวังว่าให้ทุกคนได้มีกำไรนะครับผมก็ในมุมมองส่วนตัวจากใจลึกๆมองแบบ ไม่มองราคาตั้งตั้งแต่หนึ่งบาทที่ผ่านมานะครับไปในหนึ่งปีนะครับแต่ผมมองว่าอนาคตไปตัวตัวหมื่นตัวพันเนี่ยไปได้แน่นอนนะครับเพราะว่า saver มันใหญ่ขึ้น Market Cap มันใหญ่ขึ้นนะครับส่วนตัวอื่นไม่จำเป็นต้อง Market Cap มาไล่ตาม เอ ดี เอ นะครับสมมติว่า เอ ดี เอ ตอนนี้หนึ่งร้อยตัวอื่นอยู่ที่สิบบาทนะครับ เอ ดี เอ ไปตัวพันก็ไม่จำเป็นต้อง Market Cap ไปต้องแซง เอ ดี เอ นะครับเขาตัวสิบบาทก็ขึ้นมาตัวร้อยได้เช่นกันนะครับผมนะนี่คือหลักคิดนะครับขอบคุณทุกคนนะครับนี่คือครับ time frame day นะครับผมก็ล้อเลียนอยู่กับ Bitcoin ด้วยนะครับแล้วก็อยู่โซนนี้นะครับโซนนี้แนวรับเลยนะครับเพื่อนนะครับแปดสิบเอ็ดบาทนะครับโซนนี้นะครับอย่าหลุดนะครับถ้าหลุดก็จะมาเล่นอยู่กรอบข้างล่างนี้นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้อาจจะนานเกินไปนะครับไม่แน่ใจว่ามีคนฟังหรือเปล่านะครับยังไงก็คลิปเต็มนะครับส่วนมากแล้วติดตามผมได้ใน YouTube นะครับผมนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับนะครับแนวเส้นที่ผมตีไว้เส้นเหลืองๆนะครับสามารถรับเป็นไม้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ